ได้พี่พี่นี่
ใส่
นี่ซองนอ
อ๋อ
มันบอกมันเกิดนี่ มันฝนเช้าโตะคูนเหงาอันบอนมันโกนๆนี่ผู้ทั้งพุ่นก็ออกทั้งพี่ก็ออกซองนอน
อืม
นี่ แซ่บ
แซ่บ แซ่บแซ่บ
เบิ่งก่อน อืม
โซมมาปรุงเธอเดียวเนาะ
ว่าจะกินฮ้อนๆคือเย็นไว้ บุญมาจังกินข้าว อืมเนาะ บ่เปลืองข้าวแล้วแบบนี้บ่กินข้าว บ่คิด สบายดีกันเด้อพ่อกับซองแม่บุญมาอีกแล้ว ป้าตาสองสาวญาติกันชิมแกงหน่อไม้
สบายดี
อืมสบายดี
แซ่บแล้วสบายดี
แซ่บเลย
โอ้แซ่บแล้วเนาะวันนี้เนาะ
ฮะแซ่บป่ะ ป้องป้องแซ่บนะเบิ้งเบิ้ง ว้าวขี่มือไปแกงนี่ สองคนเลย
สองคนเลย
โอ้
ต้องต้อง
เอาเอาเอา
ผมเบิ่งเนาะ
หาพี่น้อง สองสาวแกงหน่อไม้
โอ้บ่ฮ้อน อ้ายโอ้
อ้าบ่ฮ้อนวะ
ย โอ้
คันฮ้อนน่ะเพิ่นให้บายหูเด้อ
ฮะ
คันมันดาดหมอมันฮ้อนน่ะเพิ่นให้จับหูเพิ่นน่ะ
โบได้นี่ บ่ได้ฮ้อน
จับหูคน หาได้บ่พากินกับอีล่ะ ผักบ้งผักเบ้งมีบ่
บ่มี ผักบงเอาบ่ให้ผักบงให้จ้ะ
ไปเด็ดเอาไปจากยอดบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ล่ะ เออเอาเอาเอาตัวมันงามเด้อชวนแม่มากินน้ำเด้อ อ่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มากินข้าวน้ำเพิ่นอีกเมื่อวานนี่แม่ซื้อตำมา อ่าไปไปหาเก็บมะเขือ อาจจะดีได้แมงวันโตนแมงวันโตนนะ แมงวันโตนบ่เอาเด้ กินน้ำเพิ่นก่อน จะได้วันมื้อใดแม่บุญบ่มาพอดี่
แก๊ก นั น คอหักอีกแล้วบัดนี้
ฮะ แม่งคอหัก
<laughs>
อ่ะตากล้อง อย่าเอาลายได้มี
เลย
เอาพ่อเขากินเบิดละพ่อ
เอา
ฮะ
คือเมื่อกี้นี้เราเห็นอยู่เด้
เด้ โอ้ยยังอ่อนอยู่อันนี้ งามเด้อมะเขืออุ้ย
อุ้ย
เห็นไว้มันเหี่ยนตื่น
มันบ่มีเนาะ มันมาอีกแล้วแมงตับเต่า
อย่าเอาลายเอา มันอ่อนได้หน่วยน่ะอย่าเอาได้เบิ่งมันลายมันยังขาวอยู่ พี่พี่อยู่ลุ่มนี่แม่เห็นขี่โบ้งไอ้แม่มังนาวเตะ พี่ นี่ไหม
ฮะ มักมักในบ่งกระเล่นนะ
อ่ะโอ้นี่แหละแม่บ่อยากปลูกมะเขือมะแข้งกันย้อน
แบบมันนุ่ม
ย่านบ้งนี่แหละ คันมันใหญ่เดี๋ยวจะเก็บไปขายให้เจโร่เด้อเราอยากอยู่ได้
ๆเลย
พิษพิษนะฉัน มะเขือหยังก็เขาเอิ้นนี่มะเขือม่วง
เอ๊ะต้นเดียวนี่
อืม รู้บักลายนี่ต้นเดียวนี่ไส มันปนกันบ่รู้ว่าเจ้าซื้อสองแบบ
สื่อสองอันโตนตัวสีม่วงกับตัวสีอันนี้
เจ้าปิดเด้อแม่บ่ปิดได้อแม่ย่าน
เลย
เฮ้ย โอ้บ่บ่เห็นหน่อไม้ออกลายยอดได้ไหม
ใส่
นี่เด้ นี่
เป็นแต่หน่อเดียวเนี่ย
มาเดียวจังได้พี่พี่นี่
ใส่
นี่ซองนอ
อ๋อ
อืม มันบ่มันเกิดนี่ มันฝนเช้าโตะคูนเหงาอันบอนมันโกนๆนี่ผู้ทั้งพุ่นก็ออกพี่ก็ออกซองนอน
อืม
นี่ อืมเห็นบ่ อ่าเห็นบ่ โอเค เอาลายเอาลายก็กินบ่เบิด โอ้นี่ได้ยอดมะอึเจ้า หมกบวบกำลังเป็นให้มันลามขึ้น
เลย
ตัวใดมันออกนอกแล้วคนเอาหมกบวบ
เอาเงา
อืม เฮ้ยมีมีเจ้าขี่มันกองกระพูนอยู่
ใส่ ตัวไหน
เฮ้ย อ้าวคือเสียงไก่แซวๆอยู่ ไป้าป้าพอแล้วป้า ป้าเตอ แม่น่ะถือติ๊บเข่ามา
ฮะ
ถือมาแล้วก็ตั้งตั้งไว้นอกมาก็บ่เอาเลย
<laughs>
นึ่งเข่ามาแล้วก็ลืมติ๊บเข่าพี่น้องเอ้ย มาตูดน้ำนั่งแม่นี่แหละ
เลยบ่เป็นหยัง
นั่งกินอยู่นี่บ่
กินอยู่กระตุกก็ได้ยังกินอยู่ตลาดบ้านก็ได้
อยู่นี่แหละมันจังคักเนาะเบิ่งเบิ่ง กินแกงก่อนโดนๆมากินเท่านึง โอ้
ยังจะเอาขามาลงเลย
นี่เพิ่น ได้ได้
เอ้ย
มันบ่เน่าบ่อันนี้โอ้แม่ มันคือเน่าหรือบ่แม่นผลหัวใช่มันบ่
โดย บอ
บัวนี่
มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
บ่เจ้ามันแดดนี่เจ้าต้องเอาออกตากแดดได้เจ้าจะให้ถูกฝนแน่นี่ มีต้นเน่าก็มีนี่นะ หาสาดมาปูนั่งนั่งกินข้าว อ่ามามามาพี่น้อง
โดยมาเด้อมากินแกงหน่อไม้นำกัน
โดยมาเด้อพ่อแม่
แกงหน่อไม้ขี่มือสองสาว
พ่อแม่ปลาลุง <laughs> มาเด้อพ่อแม่ปลาลุงกินข้าวกับน้องนี่น้องมวยกับแม่บุญ
อืมมามามานี่ตะ ป้า ตะ ลงมือ
หอมหอมยั่วยวนใจขนาด
หืม หอมบอกมาแม่
หอมแม่ตก
หาม ใส่บวง มา มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน เอาติ๊บข้าวมาตั้งไว้แล้วผัดลืม แม่บุญนะขี้ลืม
โดย
หอมเลย
กินกินลงมือ แซ่บแซ่บนัวนัวมันว่าอ่า กินหลายอ่ะ ย่านอ้วนเด็กน้อยก็ได้ ย่านอ้วนซั่น
อืม
อืมมาเด้อพี่แม่พี่น้องกินข้าวโดนๆเทื่อนึงได้กินข้าวเมื่อวานนี่กินกับน้องปูปลาเนี่ยเมื่อวาน เออน้องหมวยอยู่บ่มาเมื่อวานหมวยเอ้ยมากินตำตะเรเรนเด้อว่ะ <laughs> แม่บุญน่ะกินอย่ากินมันเย็นแม่บุญน่ะกินมันร้อนอย่ากินยาก เออซีมเยอะ มาพี่นะ โอ้ เนี่ย
อืม
เป็นไงแซ่บ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
เบิ่งก่อน อืม
ส่วนว่าปรุงเธอเดียวเนาะ
ว่าจะกินร้อนๆคือเย็นไว้ แม่เจ้าเพิ่นบ่มากินบ่
กินข้าวแล้ว
อืม อืมแซ่บเลย มากินข้าวกินน้ำน้ำกัน มะเขือก็ใหญ่น้ำกับพ่ท่าน ขายดีดิ อืมไม่ได้เห็นแสงแดดนะเนาะ พายุตกแล้วก็ แดด น้องๆเพิ่นอยู่แต่เพิ่นนี่สงสัยยังบ่ได้กินข้าวอยู่แต่ละมื้อ น้องเมย์ก็มาได้หุงข้าวยังคือเก่าน่ะหมอบ่
โดย
อืม แม่ก็บ่บ่พากันกินข้าวกินแต่แม่ แม่บุญมาจังกินข้าว อืมเนาะ บ่เปลืองข้าวแล้วแบบนี้บ่กินข้าว บ่คิดอยากบ่หรือว่าแนวใด
กินหมี่แล้วก็แล้วเลย
อืมหรือว่าขี้คร้านเฮ็ดไปจ้ะ อยู่ผู้เดียว
หืม
บ่คิดอยาก
เฮ็ดอยู่มันบ่คิดอยาก หนึ่ง
ว่าบ่คิดอยากว่าเวลาแม่บุญมากินน้ำมากินหลายเนาะ สองจานพุ่นได้น้องเมย์ค่ะ มันบ่อยากข้าวอ่ะวันแม่มากินน้ำแล้วกินหลาย
กินน้ำแม่น่ะแซ่บ
บ่ แซ่บแล้วกินได้หลาย สร้างเพิ่นมาเฮ็ดเรือนให้ค่ะ เพิ่นแม่อุตสาบ่
โดย
คือเห็นพอลุงนั่น
แม่นบ่
มุทาสีแม่อุตสาบ่ เมืองผักบงนางมวย
พออีกเลย
อืมปลูกผักบงนางมวยก็แบบธรรมชาติเลย แบบปลอดสารพิษ มีแต่หู <laughs> เมื่อวานนี้มาค่ำเมื่อวานมาฮอดพี่จนสามโมงแลง เมื่อวาน
แม่มาฮอดเฮือนน่ะจักโมงซะ
วัด <coughs> ขออนุญาตเพื่อน จากโมงก็มาฮอดเฮือนวัน แม่ออกแต่พี่เกือบห้าโมงเนาะ ฮอดพุ่นก็หกโมงกว่าๆ มาพาเวตลาดอีก
ฝนตก มันบ่
ตก
เมื่อคืนนี้ตกมื้อวานนี่บ่ไผบ่มา
วันนี้บ่
โดย ใครในปุ่มน้ำขึ้นก่อน
อืมน้ำมาโปรเมียนน้ำใส่ แซ่บบ่มวย บ่ปากบ่ตีนเลย
หักจนบ่ปากเลย เราบ่ได้กินโดน
เป็นทำไมเนี่ยเป็นนี่แหละกะลำบ่ มื้ออื่นเจียมลงใส่บาตรมีหยังแน่
มี ขนม ข้าวดอกไม้
น้ำน้ำ
แม่น้ำหยาดลืมลืมลืม
อืม
แค่น้ำหยาด
น้องมวยเรายังบ่เคยใส่ลงไม่ได้น้ำน้ำ ตื่นแต่เช้านึ่งข้าว ลงใส่บาตรเลยเรื่องไหนอยากวันฮอดวันศีลเนี่ยอยากลงเลยเลยได้หมวยเอ้ยบัด
โดย
เนาะเม
โดยแล้วมันก็ผ่อนจิตใจเรา
แบบว่าเฮาเคยลงแล้วบัดนี้โอ๊ยฮอดวันศีลเนี่ยอยากลงได้ลงไปแหละมันคนหลายเด้อยู่วัด มาเด้อ
ลูกแม่ก็ลูกแม่ก็อันนั้นแหละ นั่น
มึงล่ะ
ทองอันนั้นได้เลย
หืม
ทองอันนั้นนะ
ทองยัง
พระที่แบบเป็นสวดอันนั้น
อืม แกงบ่ได้เผ็ดปานใดดอก แกงพอดีกิน ฝนตกกับคันบ่ลมใครอยู่เนาะ
ลมแห้ง น้ำมันมันคืน
ลมบ่
ลม
ลม
แม่ก็เริ่มคือว่าบ่ได้ลม
ลมอ่ะกกใหม่จนหัก
หึ
กกตัวผู้กกอันกัน
แม่นบ่ลมบ่
เลย
คันลมเพื่อนแม่บุญคือบ่เปียกจ้ะ
หืม
ปกติคันว่าฝนตกมันลมนี่เพื่อนแม่บุญเปียกบ่เด้ มันลมมาทางไหน
เนี่ยมันผัดมาเลย
ครับไปสิบ่
เลย
เพื่อนแม่บุญบ่เปียกแสดงว่าทางบ้านแม่บุญบ่ลม
เลย
เมื่อคืนนี้ลมมันแรงเนาะ
อืม ช่วงแรงอะแม่นบ่ อืมช่วงแรงแม่บุญ
อืมตอน ประมาณ ช่วงแรกกับเบิดพ้นพ้นมันอยากอันนั้นแน่แล้วก็ อ่ามาบัดเดียว
ช่วงหกโมงบ่ฝนแห้งเมื่อคืนเมื่อวานแม่เมื่อฮอดเฮือนหน่อยหนึ่งฝนแห้งแห้ง
แม่น อิหยังกับปิ้ว
อืม กิน แต่ละแต่ละคนนี่ มื้อละจองข้าวท้อง ของแม่กับคันแม่มานะใครเนี่ยกินข้าวหลายเนี่ย ตามที่สังเกตนะ
เลย
อยู่ผู้เดียวมาไขหมอนะบ่ได้หุงฮอดข้าว แม่นบ่แม่
หนูว่าเนี่ยหนูว่าเนี่ยหู
ว่านี่หุง
เลย
หุงกินบ่เบิดก็เลยอุ่นไว้กินอีก
เลย ตั้งไม่เดียว
<laughs>
มันก็กะแล้วก็เศร้าแล้วก็กินแต่มีแล้ว
มวยบ่กินมะเขือบ่ จะบ่มักบ่ เออน้องมวยบ่กินมะเขือ เครื่องแม่เจ้าก็ลูกลูกคักตัว น่ะมากินนี่เราหาลูกสาวเราเราลูกสาวเราหาย
แล้วให้ยัง
ตกใจเบิด
นางก็มาแม่แบบนี้มันจะ
เราหยัดเป็นคือมันนั่นเลย มวยมวยอ่ะ
ปกติเราบ่ได้เห็นเรามาเล่นนำน้องเมย์จักเทื่อเดะ
อืม อยู่ใกล้กันอยากมากับมา แล้วแนวเขาไปใช้เขาก็บอกแม่แม่เอ้ยไปเล่นกันเด้อ เพิ่นมาเพิ่นบ่เห็นเขาเพิ่นก็หาแล้ว คือแม่บุญคือกันได้มาบ่เห็นน้องมีแม่ก็หาคือกันได้ไปใช้เด้อ
เลย
ทุกคนไปใช้บอกแล้วผู้ใหญ่เพิ่นสิบ่ได้เป็นห่วง ตกบ่บะแรงนี่ฝนนี่เนาะ
ทรงสิตกนะ
แม่มวยเอ้ยเฮ็ดกินยังได้น่ะ เฮ็ดหยัง มาเด้อกินข้าวเด้อ อืมมันเฮือนเนาะ จากเราบอกยังต่อบ่ได้ยินครับ
อ้าวมื้ออื่นยังว่าไปเสียหน้ามันเอ้ยหญ้ามันยังว่ามีเครื่องนุ่ง
อ๋อ เอาแล้วสักเครื่อง
โดยเพราะมันแดด
ฮะ แซ่บแซ่บมาเด้อ
เด้อ
เดินเดินกินน้ำกันทีหนึ่ง โอ้ อืมน้องมวยกับจานมึงไงเอาอีกว่ามวย
อืม
ไม่ ไม่ว่าเอาอีกก็บ่มีจากบ่แต่นี่ <laughs> บ่ได้กินแซ่บนะ เมื่อวานนี่ชื่อตำมาแต่นอก มาอยู่กินมาแบบ
หลายนะ
บ่ซื้อบันหนาบ่ให้เขาใส่เส้นใส่เส้นกระปุ่นนั่นมันอืด เอาให้เขาใส่ข่างมันเอา อิ่มแล้ว
กินแล้ว อือเขาบ่ได้
อิ่มก็กินได้ยังบ่ได้เบิดแกงหน่อไม้ คิดว่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเรือนสักคนบ่แม่นเนาะ สร้างเพิ่นมาติดไฟที่แม่
เลย
อืมไฟไฟกับโมอืมสักคนเนาะ ตั้งแต่สาวโมเรายังบ่ได้ไฟบ่ แล้วไต่บ่แต่ละคืนแต่เพิ่นยังบ่ทันได้ปลดเนาะเพิ่นก็มาเตือนไว้หั้นแหละ เห็นเพิ่นว่าว่า เจ้าของเพิ่นสิ เอาไป
โดย
เจอเนี่ย
ยังเพิ่นใต้อยู่มื้อคืนนี่ก็
สมมติว่าเพิ่นก็บ่ทันได้มาปลดดอก
โดย
เพิ่นก็เตือนไว้ก่อน
เพิ่นมาบอก โดย
อืม หมวยเอาผักบกมาหลายเด้อ
อืม
กับแม่ผักบก
ขุดขนาดพัดอันพักทดลองมึงก่อนว่ะ ทดลองแบบ ฝนมันนั้นมาแห้งอะนะอย่างแบบมันเสียนั้นบ่สิไหลบ่
อืมมันทันได้หยบ
แกมันบ่ได้หยุบได้นะ
แล้วมันก็หยบแล้ว ต่อยามันแล้ว
คุณนี้ เมื่อวานนี้ว่าสิขุดอีกค่ะแล้วพ้นผุดมาเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
พ้น
เออแม่บุญก็มวยเบิดได้แม่ยังเคลียร์อยู่ เนาะมวย
เอาอีกบ่แม่
บ่พอละ นี่ก็เกือบบ่เบิดได้นี่ ยืดสองเทื่อละ
แซ่บยิ้มแล้วบัดนี้ แกงสำนีพอดีกินเนาะแม่บุญเนาะ
หืม
แกงแบบว่า พอดีถอกเบิ่นเบิดถ้วยเดียวแล้วก็กินน่ะนะมันจั่งแซ่บมันจั่งนะ
เป็นไง อืม อ่ะเพิ่งว่าขอบใจขอบใจอืม ก็เสียงเด็กหน่อยให้บ่ มื้อนี้แบบมากินข้าวซื่อๆได้ไหมเนาะ มากินมื้อนี้แล้วจักมื้อใดได้สิเห็นอีกมัน
ฮะ
อ๋อ
เอา เอาเห็นกินข้าวถ่ายคลิปเนาะ
อ๋อ
อย่าพ่อบ่เห็นเนี่ยฮะว่ะเป็นหยัง
ทำไมคิดไปไกล
ตกใจ
โดยตกใจและยันแม่บ่ไหม้
เย็นบ่มา
โดย
ตกใจอะว่ากินมื้อนี้นะบ่เห็นอีกว่าฮะ ถ้าบ่เห็นแม่มาได้รู้สึกแนวใดแม่ หึ
เหงาละ
เหงา
แล้วก็แชทหาแม่แล้ว
ตอนนั้นโทรศัพท์ตายบางหันได้เป็นจังไดเกือบคนตายนำ
โดยเกือบคนตายนะ
<laughs> โทรศัพท์ตาย มัน ขออนุญาตเลยเนาะ มันเตือนได้ค่ะ จำบ่ล่ะ
โดย
สิได้ข้าวกินแล้วกัน
กินได้ไหม จึงได้
โอ้ยยังคือเก่าข้าวเพิ่นฮะ
กินหลาย
มวยเคยขี่รถเข้าตลาดอยู่บ่เจ้า ขี่ขี่ขับรถเข้าตลาดเคยบ่
ตลาดบ้านโพนสิมนี่
ตลาดใหญ่นะ บ่เคย
บ่ กินแล้วไปคนเดียว
บ่เคยขี่คนเดียว เมเด้สิ่งเป็นสิ่ง
โดย
ผมจนสิรุดออกจากหัว
ไป <laughs>
<laughs>
หมดเลยแน่นั่นนะ
ฮะ
ไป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 ทั่วที่
เสร็จได้ก็โหบ่
ฮู้
อืม
ไปไกลหลายเราบ่ได้ขี่รถไปผู้เดียวเราจั่งใด
บุกล้า
แบบ
แม่น
อืม
เขาขับแบบถ้าไปขับรถบ่แข็งแล้วไปบ่ได้
รถมันไหลเนาะ
ต้องขับรถแข็งแล้ว
เพลงแล้ว
แบบไปทางใดแบบเอามาเบิ่งนะ
เป็นได้ได้คือเรื่องคือหาก็มีรถ เคยขับรถมาไผมาแต่กี้คือบ่ได้มีรถ
ขับรถหัวหน้า
โอ้ครับหัวหน้า
เคย
หัวหน้าอยู่ไส
อืมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเวียกนำเวียดเด้
มาทำงาน อ๋อ
เพิ่นบอกให้ไปส่งของ
อ๋อ
ไปส่งกาแฟส่งอิหยังนั่นแหละ
เหยียดออกอืม
บางเทื่อก็ จอดรถอยู่ตลาดแล้วก็ย่างอ้อมตลาดนั่นแหละ
อืมถ้าขี่รถไปส่งเพิ่นแบบนี้บ่เลยเรื่องว่าซั่นนะ
โดยบางเทื่อ โดย บางเทื่อก็ล้างถ้วยล้างบวงให้เพิ่นล้างจอกกาแฟล้างอิหยังนี่แหละ
อืม อืม
ก็ลืมเพิ่นบอกให้ไปใส่เส้นนั้นเส้นนั้นก็รู้หมด
อืม ขัดไปน้ำเพิ่นจะไปปะแม่ไว้กลางเส้นทางเด้หลงทางเด้ ไปก็สลาตอนนั้นหลงทางมา
โดย
เขาน้องเมย์นี่เป็นเล็กในเมืองเลยน้องเมย์บุญนี่เป็นเป็นคนบ้านนอก เอ้าเพิ่นเป็นคนในเมืองเด้ <laughs> ผู้จักเบิด
แต่ว่าอยู่ในเซโนนี่เราบ่รู้เลย บ่แล้วเป็นนำแม่เลย เออก็อันเราก็สิรู้ว่าทางลัดอันมาทางสวรรค์นี่ก็แบบทางมาสวรรค์นี่
เริ่มเริ่มเรื่องแล้วบ่บัดนี้
ลึง
ถ้าให้เมื่อเองนี่ได้บ่นี่
ได้
ถ้าเมื่อกับน้องมวย
ได้
สิบ่พาน้องมวยลงบ่
บ่บ่หลง แฮ่งรู้ซ้ำเรือนแม่หั้น
<laughs> อืม จื้อที่ทางเกี่ยววงเวียนน่ะ
โดยจื้อ
อืมนั่นแหละแม่น่ะญาติเจ้าลงหม่องนั่นล่ะ
โดยแต่ก็หั้นคือว่าไปสองเทื่อเนาะสองเทื่อนี่แหละ
บัดนี้ยังคักได้มีเซเว่นพร้อมอยู่ในวงเวียนค่ะเด็ด
มีซะบ่
หือเพิ่นสร้างนะเพิ่นสิเปิดวันที่เจ็ดนี่ เดี๋ยวแม่สิไปเบิ่งอยู่เพิ่นสิเปิดเซเว่นอยู่ในเซโนในวงเวียนเดี๋ยวบ่ปั๊มน้ำมันใหม่นี่
อืม โดย
เซเว่นบักใหญ่ ใหญ่เติบได้ เอออ่ะกินข้าวอิ่มเลยซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสำบายดีเด้อ
โดยสบายดี
สบายดี มื้อหน้าพ้อกันใหม่
<laughs>